เจอกันอีกแล้วกับแถว2ส่องเกมประจำวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่ายังมีฟุตบอลในลีกใหญ่ๆของยุโรปกันต้องบอกว่าเกือบจะครบทุกลีกเลยครับ ก็ต้องบอกว่ามีคู่ที่น่ารักน่าลุ้นกันหลายๆคู่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น โซนหนีตกชั้น หรือโซนที่จะได้ไปเตะฟุตบอลยุโรปอย่างเงี้ยครับไอแชมป์มันก็พอจะเห็นหน้าค่าตากันแล้วครับบางลีก แต่บางลีกก็ยังสนุกอยู่ครับ โดยเฉพาะไอโซนไปเตะแชมเปี้ยนลีกเนี่ยครับต้องบอกว่าวันนี้หลายๆคู่ครับตัวผมคัดสรรให้ทุกคนครับวันนี้เอาไป 6 คู่เต็มๆเลยครับ 6 คู่เน้นๆครับลีกใหญ่ของยุโรปกันทั้งนั้นครับก่อนอื่นเลยเราสรุปผลงานของเมื่อวานครับ คู่แรกของเมื่อวานครับเป็นการเจอกันระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับฟูแล่มคู่นี้ให้ต่อแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งครบลูกสุดท้ายแอสตันวิลล่าชนะไป 1-0 คู่นี้กินครึ่งหนึ่งครับคู่ที่2บริสตอลซิตี้เจอกับเบสตันครับคู่นี้ให้ต่อบริสตอลซิตี้เจ้าบ้านที่ราคาครึ่งครบลูกครับโอ้โหบริสตอลซิตี้ครับทำอะไรครับ โดนนำไปก่อน 2-0 แล้วสุดท้ายครับ กลับมาตีเสมอได้ 2-2 ครับแต่ตามไม่ทันจริงๆครับโอ้โหพวกเขาโชคดีจริงๆครับ เสียเต็มนัดนี้แต่ยังได้ไปเพย์ออฟครับส่วนคู่ที่3ครับอาราเบสเจอกับแอตมาดริดคู่นี้ให้รองอาราเบสเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกสุดท้ายเสมอ 0-0 กินเต็มครับคู่ที่4ครับอาร์แบไลซิกเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับคู่นี้พลิกไปพลิกมาครับอาร์แบไลซิกนำก่อน 2-0 ครับแล้วสุดท้ายโดนบาเยิร์นมิวนิกพลิกไปนำครับแล้วก็ตามตีเสมอได้สุดท้ายเสมอกันไป 4-4 ครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกยังไม่ได้แชมป์ครับคู่ที่5สตาร์บุกเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงสุดท้ายครับคู่นี้สตาร์บุกชนะ 2-1 กินเต็มครับคู่ที่6ครับเลเช่เจอกับนาโปลีคู่นี้ตัว3ดาวครับให้ต่อนาโปลีที่ราคา1ลูกสุดท้ายครับนาโปลีบุกไปชนะแค่ 1-0 ครับนำตั้งแต่ครึ่งแรกแต่สุดท้ายและครึ่งหลังไม่มีเพิ่มครับเจ้าไปครับคู่นี้คู่ที่7เฮเดเคิลอามิโลเจอกับเฟยนูดรอตเทอร์ดัมคู่นี้ให้ต่อเฟยนูดรอตเทอร์ดัมที่ราคา1ลูกสุดท้ายเฟยนูดบุกไปชนะ 4-1 คู่นี้กินเต็มใสๆครับคู่สุดท้ายครับคู่ที่8บาก้าเจอกับซานตาคาร่าคู่นี้ให้ต่อบาก้าเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งครบลูกครับบาก้าตามตีเสมอได้ครับแต่ช่วงเวลาที่เหลือบุกเยอะกว่าโอกาสยิงเยอะกว่าแต่ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายเสมอ 1-1 เสียเต็มครับก็ต้องบอกว่าผลงาน ค่อนข้างจะ เป็นไปในทิศทางที่แย่ ก็ไม่แย่ครับจะเป็นไปในทางที่ดี ทิศทางที่ดีก็ไม่ได้ดีครับก็ต้องบอกว่าครึ่งๆกลางๆครับผลงานของเมื่อวานครับวันนี้เราลุยกันใหม่กลัวอะไรล่ะครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเรอัลมาดริดพบกับเซลต้าบีโก้ครับคู่นี้ลาลิก้าสเปน1 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับเรอัลมาดริดนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับบาร์เซโลนาครับในนัดชิงสเปนิชคัพครับหรือฟุตบอลถ้วยของสเปนนั่นเองครับ แพ้ไป3-2ครับในช่วงต่อเวลาพิเศษในส่วนของลาลิก้าสเปนนัดล่าสุดบุกไปชนะเคตาเฟ่ 1-0 ทำให้ตอนนี้รั้งรองจ่าฝูงครับสำหรับเรอัลมาดริดตอนนี้ 33 นัดมี 72 คะแนน ฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างเซลต้าบีโก้ครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านถล่มบียาริวไป 3-0 ทำให้ตอนนี้พวกเขาครับเซลต้าบีโก้อันดับ 7 ของตารางคะแนนครับ33 นัดที่ผ่านมา 46 คะแนนครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเรอัลมาดริดครับที่เปิดบ้านเสมอกับเซลต้าบีโก้ไป 2-2 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเรอัลมาดริดเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งครับเรอัลมาดริดต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ของพวกเขาเป็นฤดูกาลที่ผิดหวังจริงๆครับน่าผิดหวังจริงๆครับโดยเฉพาะในฟุตบอลถ้วยครับแชมเปี้ยนลีกก็ตกรอบ ฟุตบอลถ้วยของสเปนก็แพ้นัดชิงครับในลีกตอนนี้ก็ยังตามหลังบาร์เซโลนาที่ยังร้อนแรงต่อเนื่องครับ อยู่ถึง4คะแนนครับบอลเหลืออีก5นัดก็ต้องบอกว่ายังมีลุ้นครับสู้จนเฮือกสุดท้ายจริงๆครับเรอัลมาดริดครับ วันนี้ลงเตะเจอกับเซลต้าบีโก้ที่ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลัง ต้องบอกว่าร้อนแรงขึ้นมาครับเซลต้าบีโก้ครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขา อยู่โซนท้ายๆของตารางคะแนนครับแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำทำให้พวกเขาขยับขึ้นมาอยู่แถวๆกลางตารางครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพรวดพลาดขึ้นมาอยู่อันดับ7เลยครับมีลุ้นใน ฟุตบอล ยุโรปครับถ้วยรองลงมาอย่างยูโรปาลีกและก็คอนเฟอเรนซ์ลีกครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มบียาริวไป 3-0 ก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ดีครับแต่วันนี้คงเหนื่อยหน่อยครับมาเยือนมาดริดวันนี้มาดริดก็ต้องบอกว่ามันไม่เหลืออะไรให้ลุ้นก็ต้องเอานะครับมาดริดครับ วันนี้ผมมองคู่นี้มาดริดมันไม่สนอะไรแล้วครับเปิดหน้าแรกอย่างเดียวครับเปิดหน้าสู้อย่างเดียวครับยิงประตูอย่างเดียวครับส่วนเซลต้าบีโก้ช่วงหลังก็ ยิงประตูคู่แข่งได้เยอะแล้วก็เสียประตูให้กับคู่แข่งเยอะเหมือนกันครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงขึ้น โอ้โหต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์เยอะเหลือเกินครับคู่นี้ถ้าเม็ดแรกมาไวเม็ด2เม็ด3เม็ด4ยังไงมันก็ตามมาครับคู่นี้มาดริด ไม่มีอะไรเสียเล่นเกมรุกครับเซลต้าบีโก้ก็รอสวนครับแล้วหลังมาดริดก็ไม่ดีด้วยครับเกมรุกฝากได้ครับแต่เกมรับฝากด้วยครับเรอัลมาดริดตอนนี้ชั่วโมงนี้ครับมองแล้วครับที่เซลต้าบีโก้และเรอัลมาดริดจะ ยิงรวมกันถึง3ลูก4ลูกมีสูงเหลือเกินครับคู่นี้ราคาต่อรองค่อนข้างจะเล่นยากแต่ถ้าบอลมันจะยิงกันจริงๆไปราคาสกอร์สูงค่อนข้างจะชัวร์กว่าครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับ คู่ที่2ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างมอนซ่าพบกับอตาลันต้าครับคู่นี้เกาโชซิลิอาอิตาลี2ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับ มอนซ่าเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับยูเวนตุส2-0 ตอนนี้อันดับบ๊วยของตารางคะแนน 34 นัดที่ผ่านมา 15 คะแนนตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับฝั่งทีมเยือนอย่างอตาลันตากันบ้างนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเลเช่ไป 1-1 ตอนนี้อันดับ 3 ของตารางคะแนน 34 นัด 65 คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอตาลันตาที่เปิดบ้านชนะมอนซ่าไป 2-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอตาลันตาทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3 ลูกครับมอนซ่าเจ้าบ้านครับก็อย่างที่รู้ครับตกชั้นไปแล้วครับ34 นัดเพิ่งจะมี 15 คะแนนเท่านั้นเองครับมันไม่ดีพอจริงๆครับเอากันตามตรงครับตัวผู้เล่นของ ขออภัยครับมอนซ่าเจ้าบ้านนะครับ มันไม่สมควรครับที่จะอยู่ในลีกสูงสุดของอิตาลีครับก็ต้องกลับไปเริ่มต้นกันใหม่ครับในซีรีส์บีครับฤดูกาลหน้า ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแล้วค่อยมาสู้กันใหม่ครับฤดูกาลหน้าครับฝั่งอตาลันตาก็ต้องบอกว่านัดล่าสุดครับเสียหายพอสมควรครับเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับเลเช่ทำให้ตอนนี้อันดับ 3 ที่พวกเขาครับครองมานานครับเริ่มชักจะไม่แน่นอนแล้วครับเพราะยูเวนตุสครับทีมที่ตามมาห่างจากพวกเขาแค่3คะแนนเท่านั้นเองครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับพยายามจะติด1ใน4ครับเพื่อจะไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับแล้ววันนี้เป็นโอกาสดีของพวกเขาด้วยครับอตาลันตามาเจอกับทีมที่ต่ำชั้นกว่าอ่อนชั้นกว่าและก็ตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ไม่มีอื่นใดครับอตาลันตาเจอกับมอนซ่าที่ ตกชั้นไปแล้วก็ต้องชนะสถานเดียว3คะแนนเท่านั้นครับไอ้ฝั่งมอนซ่าเจ้าบ้านมันไม่มีกระจิตกระใจเล่นหรอกครับบอลนะครับผลงานล่าสุดแพ้มา5นัดติดต่อกันครับไม่ชนะใครในลีกตอนนี้มาแล้วครับ14 นัดครับโอ้โหถ้าวันนี้พวกเขาชนะไม่ได้ก็ต้องพูดกันตามตรงว่าไม่สมควรจะไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับแค่มอนซ่ายังชนะไม่ได้ครับพวกเขาจะไปทำไมครับแชมเปี้ยนลีกครับบอลวันนี้บอกเลยครับอตาลันต้ายังไงก็ต้องบังคับชนะสถานเดียวครับตัวผู้เล่นเหนือกว่าครับฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างจะดูดีกว่าครับเป้าหมายก็ชัดเจนกว่าพวกเขาครับต้องเอาครับอาจจะเหนื่อยหน่อยครับกับราคาลูกครึ่งครับแต่ถ้าเม็ดแรกมันมาในเวลาที่เหมาะสมครับผมมองว่าอตาลันต้าเป็นทีมหนึ่งที่ถ้าได้นำแล้วก็นำยาวๆไปเลยครับเม็ด2เม็ด3มักจะตามมาตลอดครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับ3คะแนนอยู่ที่อตาลันต้าทีมเยือนแน่นอนครับแต่ด้วยราคาที่เปิดมาลูกครึ่งลุ้นกันเหนื่อยหน่อยแต่ในท้ายที่สุดแล้วผมมั่นใจว่าอตาลันต้าจะมีเม็ด2ให้เห็นครับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับกับราคาลูกครึ่งแค่ลุ้นเม็ด2เท่านั้นเองครับคู่นี้เราไปซื้อใจเกมลูกของอตาลันต้าครับลุ้นเม็ด2กันยาวๆคู่นี้ยืนพื้นต่ออตาลันต้าทีมเยือนที่ราคาลูกครึ่งครับ เราไปต่อกันคู่ที่ 3 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านนัดล่าสุดร้อนแรงครับบุกไปชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้2-0 ตอนนี้พวกเขาอันดับ 11 ของตารางคะแนน 34 นัด 49 คะแนนครับฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับนัดล่าสุดผลงานร้อนแรงเหมือนกันครับบุกไปถล่มแอตบิลเบาคาบ้านครับ3-0 ในยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกครับในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับบอร์นมัธ 1 ตอนนี้พวกเขาอันดับ 14 ของตารางคะแนน 34 นัดที่ผ่านมา 39 คะแนนครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดไป2-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับเบรนท์ฟอร์ดก็ต้องบอกว่าอยู่ๆก็ฟอร์มดีเฉยเลยครับโอ้โห4นัดล่าสุดในฟุตบอลลีกครับพวกเขาไม่แพ้ใครครับโอ้โหโดยเฉพาะนัดล่าสุดนี่ผลงาน5ดาวเลยครับบุกไปชนะฟอเรสต์ทีมที่มีลุ้นในโซนแชมเปี้ยนลีกครับก็ต้องบอกว่าร้อนแรงกันต่อเนื่องครับวันนี้เล่นในบ้านเจอกับแมนยูต้องบอกว่ามีงานหนักรออยู่ครับช่วงกลางสัปดาห์ครับยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่2ที่จะเตะโอลด์แทรฟฟอร์ดบ้านของพวกเขาครับแมนยูก็ต้องบอกว่า เกือบจะ 100% แล้วครับที่พวกเขาครับ เข้ารอบนัดชิงครับในยูโรปาลีกเพราะกลุ่มความได้เปรียบมา 3-0 ถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกพวกเขาเข้าชิงแน่นอนครับแน่นอนครับพวกเขาอยากได้แชมป์ยูโรปาลีกเพื่อจะเป็นทางลัดในการไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับนัดต่อไปมีงานหนักรออยู่ถึงแม้จะตุนมา3เม็ดก็ประมาทไม่ได้ครับผมบอกเลยครับแมนยูหลังจากที่รู้ว่าตัวเองเข้ารอบรองชนะเลิศครับพวกเขาปล่อยจอยแน่นอนครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะมันไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วถ้าไอ้วันนี้ครับพวกเขาคั้นเอาไอ้ตัวจริงลงเล่นแล้วเกิดบาดเจ็บมามันส่งผลถึงนัดกลางสัปดาห์ที่จะเจอแอตบิลเบาครับแน่นอนครับวันนี้ลูกทีมของอโมริมรู้ตัวเองดีอยู่แล้วครับจังหวะ 50-50 จังหวะที่มันเสี่ยงที่จะเกิดอาการบาดเจ็บผมบอกเลยครับวันนี้แมนยูปล่อยแน่นอนครับแล้วโอกาสแบบนี้มันตกไปอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านครับที่เล่นในบ้านของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับก็ต้องบอกว่าอยากทำอันดับให้มันดีที่สุดอยากเก็บคะแนนให้มันมากที่สุดเพื่อแฟนบอลของตัวเองครับก็มันเหมือนได้ลองทีม ลองผู้เล่นครับด้วยครับเพื่อ บางแผนบางรูปแบบการเล่นครับเพื่อฤดูกาลหน้าครับก็มันเหมาะสมเหลือเกินครับนัดนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดครับก็ไม่มีอะไรมากครับเบรนท์ฟอร์ดถ้า ตามฟอร์มแล้วผมมองเบรนท์ฟอร์ดครับไม่แพ้ในบ้านวันนี้แต่ขึ้นอยู่ที่พวกเขาครับว่าจะ คมพอเหมือนนัดที่ผ่านมาหรือเปล่าจะฉกฉวยโอกาสทอง เวลาที่พวกเขาได้โอกาสหรือเปล่าแค่นั้นเองครับถ้าทำได้เหมือนนัดที่ผ่านมาวันนี้แมนยูผมมองครับมีสิทธิ์ที่จะโดนเบรนท์ฟอร์ดตบครับและผมก็เชื่อแบบนั้นครับว่าบอลมันเข้าทางเบรนท์ฟอร์ดเต็มๆครับเบรนท์ฟอร์ดในบ้านค่อนข้างจะน่ากลัวค่อนข้างจะไหลลื่นครับแมนยูปล่อยจอยไปแล้วครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโอกาสตกไปที่เบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้เชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดอย่างน้อยๆมี1ตุงอย่างน้อยๆมี1เม็ดที่ยิงประตูแมนยูได้แน่นอนครับกับราคาครึ่งควบลูกของพวกเขาผมมองครับไม่กินครึ่งก็กินเต็มครับคู่นี้ต่อเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่4ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเซบีย่าพบกับเลกาเนสคู่นี้ลาลิก้าสเปนครับ 3:15 ตามเวลาบ้านเราครับเซบีย่าเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับโอซาซูน่า1-0 ตอนนี้อันดับ15ของตารางคะแนน 33 นัดที่ผ่านมา 37 คะแนนครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างเลกาเนสกันบ้าง นัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับคิโรนาไป1-1 ตอนนี้อันดับ 19 ของตารางคะแนน 33 นัด 30 คะแนนครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเลกาเนสที่เปิดบ้านเฉือนชนะเซบีย่าเป็น1-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเซบีย่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูก ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 เมตรครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นศึกหนีตายกันโดยตรงครับ โดยเฉพาะฝั่ง เลกาเนสทีมเยือนเนี่ยครับที่ตอนนี้ครับยังอยู่ในโซนตกชั้นนะครับ ต้องบอกว่ายังไม่ปลอดภัยส่วนเจ้าบ้านเซบีย่าก็ยังไม่ปลอดภัยเหมือนกันเพราะคะแนนตอนนี้ห่างจากโซนตกชั้นอยู่แค่ 5 คะแนนเท่านั้นถ้าวันนี้เกิดแพ้ขึ้นมาแล้วก็โอ้โหมีสิทธิ์ไปลุ้นเหนื่อยนัดท้ายๆครับก็ไม่อยากจะเหนื่อยเหมือนกันครับเซบีย่าก็ต้องเอาให้ได้ครับฟอร์มช่วงหลังก็ต้องบอกว่าผีเจอกับสางจริงๆครับคู่นี้ครับไม่ชนะใครช่วงหลังมา เกิน 5 นัดทั้งคู่ครับในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับแต่วันนี้ครับผมยังดูว่าเซบีย่าในบ้านยังมีผลงานที่ค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะดุเดือดนะครับเซบีย่าผมมองวันนี้ มันศึกหนีตายครับทั้ง2ทีมก็ไม่อยากพลาดด้วยกันทั้งคู่รูปเกมครับอาจจะดูเหนื่อยๆอืดๆครับอาจจะดูเน้นไปทางแท็กติกซะเป็นส่วนใหญ่อาจจะดูโอกาสยิงไม่เยอะครับสำหรับคู่นี้ครับแต่ถ้าให้เลือกจิ้มยังไงก็ต้องไปฝั่งเซบีย่าเจ้าบ้านอยู่แล้วครับเพราะผมมองพวกเขาครับค่อนข้างจะเหนือค่อนข้างจะขี่กว่าเลกาเนสอยู่นิดๆครับเลกาเนสเวลาออกไปนอกบ้านเมื่อไหร่ครับเป๋ให้เห็นตลอดมีผลงานที่แย่ตลอดครับเซบีย่าวันนี้ครับเล่นในบ้านของตัวเองครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองและเป็นโอกาสดีด้วยครับที่จะฉีกหนีห่างจากโซนตกชั้นครับแล้วเจอกันด้วยครับโดยตรงทีมที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นด้วยกันเนี่ยครับมองแล้วเป็นโอกาสดีที่พวกเขาจะเก็บ3คะแนนได้ไอ้มองว่าถึงแพ้ในบ้านไหมเซบีย่าตัวผมมองไม่น่าจะถึงขั้นแพ้ในบ้านไม่ถึงขั้นจะห่วยแตกขนาดนั้นครับแต่ต้องดูที่เกมรุกของพวกเขาว่าวันนี้จะจัดการเกมรับของเลกาเนสได้หรือเปล่าครับเลกาเนส รู้กันอยู่แล้วครับเวลาออกนอกบ้านมักจะเสียประตูง่ายๆครับขึ้นอยู่ที่พวกเขาแล้วจริงๆครับเซบีย่าวันนี้จะยิงได้กี่ตุงวันนี้จะยิงได้กี่เม็ดครับคู่นี้เชื่อใจไปที่เซบีย่าเจ้าบ้านมองว่าพวกเขามี3คะแนนให้เห็นอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผมมองแล้วน่าจะผ่านไปได้ในท้ายที่สุดครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อเซบีย่าเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่ 5 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโอลิมปิกลียงพบกับล็องคู่นี้ครับลีกเอิงของฝรั่งเศส 4:15 ตามเวลาบ้านเราครับลียงเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดของพวกเขา เปิดบ้านถล่มแลนไป4-1 ตอนนี้พวกเขาอันดับ 5 ของตารางคะแนน 31 นัดที่ผ่านมา 54 คะแนนฝั่งล็องทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขา เปิดบ้านแพ้ให้กับโอแซไป0-4 ตอนนี้อันดับ 8 ของตารางคะแนน 31 นัดที่ผ่านมา 45 คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 0-0 ครับที่บ้านของล็องราคาวันนี้เปิดมาเป็นลียงเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3 เม็ดครับ สำหรับลียงครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้มีลุ้นครับในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอันดับ 1 2 3 ครับได้ไปอัตโนมัติอันดับ 4 ได้ไปเพย์ออฟแล้วตอนนี้พวกเขาอันดับ 5 ครับตามอันดับ 4 อย่างโมนาโกอยู่แค่ 1 คะแนนเท่านั้นเองครับถ้าอย่างแย่ๆขอได้อันดับ 4 ได้ไปเพย์ออฟก็ยังดีครับลียงตอนนี้มีปัญหาเรื่องการเงินของตัวเองครับถ้าได้ไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าก็ต้องบอกว่าโอ้โหคงจะตุ้นตรงนี้ไปเยอะครับคงจะหายใจหายคอโล่งขึ้นครับและฟอร์มนัดล่าสุดก็ต้องบอกว่าเฉิดฉายจริงๆครับลียงในบ้านครับลียงลงเป็นยิงจริงๆครับถ้าเวลาอยู่ในบ้านของตัวเองครับนัดล่าสุดจัดการแลนไปถึง4 เม็ดครับส่วนล็องทีมเยือนครับก็ต้องบอกว่าเหมือนจะดีครับเหมือนจะดีอยู่มาพักหนึ่งครับแต่ฟอร์มก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่มีแพ้ชนะสลับกันไปครับนัดหนึ่ง ชนะครับอีกนัดหนึ่งฟอร์มหลุดเฉยเลยแพ้อย่างนี้ครับมันไม่ค่อยสม่ำเสมอครับทีมเลยไม่ค่อยไปไหนครับเหมือนจะได้ลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอยู่พักหนึ่งครับ อย่างนัดล่าสุดนะครับอยู่ๆก็ไปแพ้โอแซคาบ้าน 0-4 ครับทั้งที่ว่าก่อนนัด หน้าที่จะแพ้มาเนี่ยก็ไปถล่มคู่แข่งมาครับเนี่ยมันบ่งบอกถึงความไม่สม่ำเสมอครับคู่นี้ครับผมมองทีมที่สม่ำเสมอกว่าเป็นลียงเจ้าบ้านครับอย่างที่ผมบอกครับลียงเป็นลงเป็นยิงครับเวลาลงเล่นในบ้านของตัวเองครับคู่นี้ง่ายๆเลยครับมันมองไม่ยากเลยครับเพราะลียงครับต้องชนะสถานเดียวเพื่อจะไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับไอ้ฝั่งล็องมันไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับเป้าหมายมันค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรครับเป้าหมายของลียงชัดเจนกว่าครับลียงครับถ้ายังคงสโลแกนลียงลงเป็นยิงในบ้านของตัวเองวันนี้ครับล็องคงจะกลับบ้านมือเปล่าครับเพราะลียงครับต้องบอกว่าทั้งฤดูกาลเนี้ยโอ้โหต้องบอกว่า ถ้าไม่ใช่ทีมใหญ่อย่างปารีสครับโอ้โหหรือว่า ไม่ใช่ทีมใหญ่อย่างมักเซยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับในบ้านเวลาเจอกับทีมอื่นนะครับ ถือว่าเป็นฟอร์มที่ต้องบอกว่าการันตีจริงๆครับในบ้านของลียงวันนี้ผมก็มองว่าลียงในบ้านของตัวเองค่อนข้างจะชัดเจนค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่แล้วครับ3คะแนนของพวกเขามันมีในมือของพวกเขาอยู่แล้วครับวันนี้ครับถ้าเกมรุกของพวกเขายังทำได้ดีเหมือนนัดที่ผ่านมาทำได้ดีเหมือนเวลาที่ลงเล่นในบ้านของตัวเองนัดเหมือนนัดที่ผ่านมาแล้วก็ผมมองครับลียงยังไงมันก็ยิงอะครับลียงยังไงมันก็เอาครับกับราคาครึ่งครบลูกวันนี้ผมมองครับ อาจจะสูสีกันแรกๆครับอาจจะ ลองเชิงกันก่อนแรกๆแต่พอผ่านไปสักพักผมมองว่าลียงครับถ้าเกมรุกของพวกเขาเข้าที่เข้าทางแล้วก็เกมรับของล็องครับไม่ไหวจริงๆครับนัดที่ผ่านมายังโดนไป4เม็ดวันนี้จะโดนลียงไปกี่เม็ดเท่านั้นเองครับ คู่นี้ผมมองไปที่ลียงครับลียงลงเป็นยิงครับวันนี้ยังไง มี 3 คะแนนให้เห็นแน่นอนคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อลียงเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับคู่ที่ 6 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างไฟบวกพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคู่นี้บุนเดสลีกาของเยอรมัน 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ ไฟบวกเจ้าบ้านวันนี้ครับนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปชนะโวบวก1-0ตอนนี้อันดับ 4 ของตารางคะแนน 31 นัดที่ผ่านมา 51 คะแนนครับส่วนฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านชนะเอาบวกไป 2-0 ตอนนี้พวกเขารั้งรองจ่าฝูงครับ 31 นัดที่ผ่านมา 67 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่เปิดบ้านชนะไฟบวกไป5-1ราคาวันนี้เปิดมาเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ ไฟบวกเจ้าบ้านครับต้องบอกว่าทำไปทำมาครับจากไม่มีลุ้นอะไรครับตอนนี้ครับมีลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเฉยเลยครับเพราะผลงาน3นัดล่าสุดของพวกเขาจริงๆครับที่3นัดล่าสุดของพวกเขาสามารถเก็บได้3คะแนนเต็มครับโอ้โหก็ต้องบอกว่า เรื่อยๆมาเรียงๆครับไม่คิดว่าพวกเขาจะมีลุ้นเฉยเลยถ้าอีก3นัดพวกเขายังรักษาอันดับ4ของตารางคะแนนไม่ได้ฤดูกาลหน้าไปแชมเปี้ยนลีกทันทีครับและฟอร์มแบบดีแบบนี้ด้วยครับโดยเฉพาะฟอร์มในบ้านของพวกเขาครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับก็ต้องบอกว่าเหมือนจะยอมครับให้ บาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงไปแล้วครับเพราะบาเยิร์นมิวนิกจ่าฝูงต้องการอีก3คะแนนเท่านั้นพวกเขาก็จะได้แชมป์ครับก็ต้องบอกว่า พวกเขาก็ ทำได้ดีที่สุดแค่นี้ครับได้รองแชมป์ครับฤดูกาลนี้ครับหลังจากที่พวกเขาได้แชมป์ไร้พ่ายฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วครับก็ต้องบอกว่าเต็มที่แล้วครับคู่นี้ผมมองแล้ว ฟอร์มของทั้งสองทีมค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับแต่ไฟบวกฟอร์มในบ้านดีเลเวอร์คูเซ่นครับทีมเยือนก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีสม่ำเสมอครับแต่มักจะมีผลงานที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาเล่นเป็นทีมเยือนครับคู่นี้ผมบอกเลยครับไอเดิมพันของไฟบวกครับเจ้าบ้านมันค่อนข้างจะสูงเหลือเกินครับพวกเขาอยากจะไปเหลือเกินครับแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้ามันหมายถึงเม็ดเงินที่จะนำเข้าสู่สโมสรและก็เอามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงเนี่ยครับอยากให้ของขวัญแฟนบอลเหลือเกินครับด้วยการไปเล่นแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าวันนี้พวกเขามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับวันนี้พวกเขาต้องการอย่างน้อยๆ1แต้มครับไม่แพ้ในบ้านไว้ก่อนครับพอเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับแล้วผมมองแล้วครับเลเวอร์คูเซ่น ทีมเยือนครับมักจะแย่ครับเวลาเล่นนอกบ้านผมมองว่าวันนี้อย่างน้อยๆครับไฟบวกเจ้าบ้านน่าจะยันอยู่น่าจะยันอย่างน้อยๆเอา1แต้มได้ผมมองไฟบวกเจ้าบ้านวันนี้ไม่แพ้ครับคู่นี้ผมมั่นใจเหลือเกินครับไฟบวกเจ้าบ้านมีแต้มแน่นอนครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับรองไฟบวกเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้6คู่เน้นๆนะครับก็ต้องบอกว่าลีกใหญ่ๆของทางยุโรปทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนลุ้นแชมป์ลุ้นหนีตกชั้นหรือบอลในโซน เพย์ออฟครับหรือในโซนไปแชมเปี้ยนลีกครับก็ต้องบอกว่าน่าดูน่าติดตามชมเหลือเกินครับวันนี้วันอาทิตย์ครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยครับว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างครับคู่แรกครับเรอัลมาดริดเจอกับเซลต้าบีโก้คู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งคู่ที่2ครับมอนซ่าเจอกับอตาลันต้าครับคู่นี้ให้ต่ออตาลันต้าทีมเยือนที่ราคาลูกครึ่งครับคู่ที่3ครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ให้ต่อเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกคู่ที่4เซบีย่าเจอกับเลกาเนสคู่นี้ให้ต่อเซบีย่าที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่5ลียงเจอกับล็องครับคู่นี้ให้ต่อลียงที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่6ไฟร์บวร์กเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคู่นี้ให้รองไฟร์บวร์กเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกครับก็ต้องบอกว่าครบครันครับวันนี้6คู่ครับส่วนตัว1ดาวและ3ดาววันนี้ต้องบอกว่ามีให้ติดตามชมแน่นอนครับโดยเฉพาะไอตัว1ดาวและ3ดาววันนี้ผมบอกเลยครับโคตรมั่นใจเลยครับตัวติดดาววันนี้ครับคู่แรกครับ1ดาววันนี้ครับตัวแรกครับเรอัลมาดริดเจอกับเซลต้าบีโก้คู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูงครับเป็นตัวติดดาวครับตัวแรกส่วนตัวติดดาวครับตัวที่2ครับมอนซ่าเจอกับอตาลันต้าคู่นี้ให้ต่ออตาลันต้าทีมเยือนที่ราคาลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่ายังไงอตาลันต้าเอาแน่นอนครับคู่ที่3ครับตัวที่3ตัวติดดาวครับเซบีย่าเจอกับเลกาเนสคู่นี้ให้ต่อเซบีย่าที่ราคาครึ่งควบลูกครับมั่นใจว่าเซบีย่าครับต้องการหนีตกชั้นสามารถเก็บ3คะแนนของตัวเองได้แน่นอนครับต่อเซบีย่าครึ่งควบลูกครับตัวที่3ส่วนตัว3ดาวครับตัวทีเด็ดวันนี้ก็ต้องบอกเลยครับลียงเจอกับล็องครับผมโคตรมั่นใจเลยครับลียงวันนี้ให้เป็นตัว3ดาวไปเลยครับ จบลงไปแล้วครับบทวิเคราะห์ของผมวันนี้ชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร 100% ครับแต่อย่าลืม3ดาวของผมวันนี้ครับลียงเจอกับล็องครับให้ไปเลยครับต่อลียงลงเป็นยิงที่ราคาครึ่งควบลูกก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกด Like กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสวัสดีครับ